สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวดวงพรสมบุญ จากโรงเรียนเขาทะลุพิทยาคม อำเภอสวี จังหวัดชุมพร บทหลัก อีเหนา ตอน ศึกกระหมังฮูหนิง ว่าพลางทางชม คณานก หนพกจับไม้ อึงมี เบญจวรรณจับวันชาเลียม เหมือนวันพี่ไกลสาม สุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมร จินตรัง จากกระพรากจับจากจำนันจา เหมือนจากนางสกา ระวาดี แขกเต่าจับเต่ารังร้อง เหมือนร่างห้องมายา รัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสาม สั่งความมา ตระเวนไพรร่อนร้องตระเวนไพร เหมือนเวนใด ให้นิราชเสน่หา เขามองจับมองอยู่เอกา เหมือนพี่นับมองมา เมื่อใกล้นาง คับแค่จับแค่สันโดษเดียวเหมือนเปล่าเปลี่ยวคับใจ ในไพรกว้างชมวิหกนกไม้ ไปตามทางคะนึงนางพรางรีบโยธี บทเลือก สามัคคีเพศคำฉัน อัมพลพระมน ธีรพระราช สุนิวาสวโรลา อัพพันตรภัย จิตราและภา หิรภาคก็พึงชม เล่เลือนชะลอ ดุสิตธรรม นมหา พิมานรม มารังสฤษพิสนิยม พี่จะเทียบก็เทียมทัน สามยอดตลอดระยะระยับ วาววับสลับพัน ช่อฟ้าตระการกาลจยัน จะเยาะอยู่ ที่คำพร ปราลีพิลาศสุภจรูนนภศูนย์ประพัดสอน หางหงพจง พิจิตรงอน ดุจจะกวักนภาลัย รอบด้านตระงานจตุรมุข พิสสุขอารามใส การแกมมณีกนกภัย ธุรพรางพระเพลวพรายบานบัดพระบันชรสลัก ชลุลักชลาวลาย เพดานก็ดา ระกับประกาย ระกระดาษประดิษฐ์ดี เพ่งภาพตลอดตลพนัง ก็มาลัง มาเลืองสิง มองเห็นสีเด่น ประดุจจะมี ชีวแม่น กมลครอง